สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านเดี่ยวราคาถูกๆนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บนเนื้อที่ถึง 56 ตารางวาเลยค่ะ ราคานะคะ 1.99 ล้านบาทฟรีค่าโอนนะคะ เหมือนตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน มี 4 ห้องนอนค่ะ 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง จอดรถได้ถึง 2 คันนะคะ ต่อเติมเต็มพื้นที่เลยนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่สุขุมวิท 109 หมู่บ้านเขามอนโกลเด้นฮิลล์ สัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ารับชมก่อนได้นะคะทุกท่าน ภายในนะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ นี่เป็นโซนของห้องครัวนะคะทุกท่าน สะอาดสะอ้านนะคะ เหมือนใหม่เลยนะคะ เข้าไปรับชมบ้านกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นบ้านเจ้าของขายเองค่ะ ก็สามารถสอบถามได้ทุกอย่างนะคะ ที่คุณสงสัยนะคะทุกท่าน คุยกับเจ้าของเองจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ JK โน มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ